โอ้โหแมวหรืองูเหลือมเนี่ยไอ้เหี้ย
ทำไมมันเลื้อยเหรอ
โอ้โหสุดยอด ดู แม่งกับงูเหลือม ตัวละเท่าไหร่วะเนี่ยเหี้ย เอื่อย ตัวซ้ายแม่งเหมือนงูเหลือม
อ้าว ไม่ใช่1409เหรอ
0149
อ๋อไอสัตว์เฮ้ย
รับกดให้ครับ
ไม่ต้องครับ
ไอ้อากูกดให้นะดีแล้วเหี้ยเอ้ย
อยู่เฉยๆเลยครับ
<laughs> มึงหายไปกี่เอ็มแดง
เยอะอยู่ครับ
<laughs>
ไอ้เหี้ยให้บอก
โอ้
เอา
ให้กดได้กด ไอ้ห่ากูจะได้สัก20 25อะไรอย่างงี้ไอ้ห่า